อ่ะนะผมไขน็อตออกแล้วนะ หลุดแล้ว ตอนนี้กดแต่ยังไงก็ดังแล้วไม่ต้องกดลงไปก็ดังแล้วเนี่ย นะแต่ว่าอย่างที่ผมบอกมิซูเนี่ยมันต้องไขกุญแจก่อน เรียบร้อยใช้ได้นะคือจะบอกว่ารุ่นนี้ ต้องโมข้างล่างนิดนึงตอนนี้แต่ข้างล่างเนี่ยผมตัดออกเลยแล้วเหลาให้มันบางเลยไม่งั้นน่ะถ้าเกิดว่าเราไม่เหลานะครับมันยืดลงมามันมาดันกับอันนี้ พอมาดันกับชิ้นนี้ชิ้นนี้มันก็กดลงเนี่ยแล้วมันก็อย่างเงี้ยหมุนไม่ค่อยไปมันฝืดอ่ะเดี๋ยวมันจะมีปัญหากันนะครับผมก็เลยตัด เห็นไหมพวงมาลัยมันตีลังกาอยู่เห็นไหม เห็นไหมเราอย่างที่ผมบอกถ้า mark มันตรงนะครับไม่ต้องซีเรียสเลยเราใส่ตาม mark แค่นั้นเองจบ สวัสดีครับช่างนัทนะครับจาก Nut Racing Channel นะครับช่างประจำร้านเรสศรีราชาชลบุรีนะครับวันนี้เราอยู่กับ Mitsubishi Lancer นะครับน่าจะเป็นซีเดียนะ เดี๋ยวเราจะถอดพวงมาลัยนะครับเปลี่ยนพวงมาลัยกันน้องก็บอกว่าแต่ไม่ดังนะเดี๋ยวผมจะลองเอามิเตอร์วัดดูนะครับว่าได้ว่ามันไอ้นี่ไหมนะก่อนที่เราจะแก้ไขกันเลยเพราะว่าดูท่าแล้วเนี่ยแอร์แบ็กมัน ปลั๊กปึ๊กมันก็ไม่ได้เสียบไม่ได้อะไรมานะ คันนี้เป็น ตัวแอร์แบ็กด้วย อ่ะนะผมไขน็อตออกแล้วนะ หลุดแล้ว เดี๋ยวผมไขพวงมาลัยแป๊บหนึ่ง ผมว่ามันน่าจะเอียงนิดนึงขอให้มันกลับมาก่อน โอเคประมาณนี้ ตอนนี้แต่รถมันไม่ดังนะครับไม่รู้ว่าแต่มันไม่ดังเองหรือว่าไอตัวสไปรอนมันมีปัญหาก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวผมจะลองแกะมันออกมาดูนะครับแกะลงมาดูเลยเดี๋ยวจะวัดดูเลยว่ามันได้ไหม อ่ะปลั๊กสไปรอนลงมาข้างล่างนะครับ เฮ้ยสไปรอนยังไม่เสีย ยังผ่านได้อยู่สไปรอนยังไม่เสียแปลว่าเดี๋ยวเราจะต้องไปเช็คแต่หน้ารถนะครับว่ามันโอเคไหมนะ อ่ะเดี๋ยวเราใส่พวงมาลัยกันก่อน อันนี้คอรหัส M19 นะครับ ใส่กับมิตซูบิชิที่คอเป็นที่พวงมาลัยเป็นแอร์แบ็กนะ ไททันซีดีอะไรเงี้ยนี่นะ หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้ มันใส่กันไม่ได้นะครับ นี่เห็นไหมคือที่มันใส่กันไม่ได้เพราะแกนมันเหลามาไม่เหมือนกันเลย เห็นไหมครับอันนี้มันจะมีจานแล้วก็เหลามาอย่างนี้แล้วมันก็จะใหญ่นะครับอันนี้แกนข้างในอ่ะมันยัดได้นะครับแต่ว่าตรงนี้ไม่ได้ นี่เดี๋ยวเราใส่อันนี้ ส่วนอันนี้คืนเข้าไปครับ เหมือนเดิมครับเราดู อันนี้เดี๋ยวผมพันสายก่อน เอาทีละ choice ทีละ choice เดี๋ยวนะ อันนี้มันอยู่คนละข้างเว้ยเฮ้ย อันตรายเว้ยอย่างงี้ จานใส่ผิดข้างป่าวะจานถอดได้ครับจานน่าจะผิดข้าง top อยู่งี้ใช่ไหมเห็นไหมครับ top อยู่งี้ อันนี้สงสัยผมแกะมาแล้วใส่ไม่ตรงเนี่ย top มันจะมีบอก top อยู่ เราต้องการ mark อยู่ข้างบนตรงกลางนะครับข้างหลังเนี่ยจานข้างบนเนี่ยเป็นจานใหญ่เราจะหมุน spiral ขึ้นมาไม่ได้นะ ถ้าเราหมุน spiral ขึ้นมาเดี๋ยวมันจะหมุนไม่ได้รอบนะครับแล้วเดี๋ยวมันขาดนะเพราะนั้นจานมันถอดได้ครับเราถอด นะ เราใส่คอลงไปครับ คือจะบอกว่ารุ่นนี้ ต้องโมข้างล่างนิดนึงตอนนี้คอมัน spiral เนี้ยมันกำลังหมุนดีใช่ไหม ไอ้ข้างล่างขาพามันตรงเนี้ยเนี่ย ผมมาตัดออกเลยให้ดูนะเขาจะเป็นสี่เหลี่ยมๆแบบนี้เหมือนกันเห็นไหมแต่ข้างล่างเนี่ยผมตัดออกเลยแล้วเหลาให้มันบางเลยไม่งั้นน่ะถ้าเกิดว่าเราไม่เหลานะครับมันยืดลงมามันมาดันกับอันนี้ พอมาดันกับชิ้นนี้ชิ้นนี้มันก็กดลงเนี่ยแล้วมันก็อย่างเงี้ยหมุนไม่ค่อยไปมันฝืดอ่ะเดี๋ยวมันจะมีปัญหากันนะครับผมก็เลยตัด พอตัดเสร็จแล้วเนี่ย ผมตัดให้มันเสมอเนี่ยตัดแล้วก็ลองตัดแล้วก็ลองเรื่อยๆพอตัดเสมอแล้วเนี่ยผมเอาแฟบเนี่ยใส่ ข้างๆนะครับแล้วผมก็หยอดกาว นะแข็งเป๊ก อยู่แน่ๆครับอ่ะใส่ลงไปครับ เนี่ยเห็นไหมพอใส่ไปเนี่ยมันให้ตัวได้เห็นไหมครับมันหมุนได้เนี่ย เห็นไหมมันหมุนได้มันให้ตัวได้มันไม่มีปัญหาอะไรทีนี้น็อตตัวเมียอยู่ไหนวะอยู่นี่ ผมน็อตตัวเมียไขลงไปก่อน กันมันหลุดนะครับ นี่ไขลงไปก่อนปึ๊บ ไขลงไปแต่ไม่แน่นนะ ยังไม่ได้แบบว่าอัดแน่นนะ ชุดนี้แล้วก็พาดเข้ามาในนี้นะครับ พาดเข้ามาในปลอกคอนี่เลยแล้วก็ไอ้แป้นไอ้สายแต่เนี่ยผมจะแทงเข้าข้างใน เสร็จแล้วเราก็เอาปลอกอันใหญ่เนี่ยทับลงไป ปิดทับขอบลงไปนะครับให้เขาไอ้นี่ นี่ เดี๋ยวทับลงไปเสร็จแล้ว ผมจะไขรอยไว้ก่อนเลย แล้วเดี๋ยวเราจะไปลองพวงมาลัยกันครับ ไขรอยไว้ก่อน ผมใส่พวงมาลัยแล้วเดี๋ยวผมจะไปลองขับดูก่อนว่ามันตรงหรือไม่ตรงนะ มา เรามาลองกันนะครับว่าพวงมาลัยมันจะไอ้นี่ไหมนะมันจะเอียงไม่เอียงนะ นี่นะครับมา ไปกันครับ ผมยึดน็อตไปแล้วนะแต่ว่านี้ผมยึดอยู่2ตัวเพราะฉะนั้น เราก็จะค่อยๆขับ ถามว่าแข็งแรงไหมก็ในระดับหนึ่งนะครับไม่มีปัญหา เกียร์ธรรมดาซะด้วย โอเคเดี๋ยวเราไปเข้าทางตรงตรงนู้นนะครับหน้าวัดจีนนะเดี๋ยวเราจะรู้นะครับว่ามัน ตรงไม่ตรงนะเดี๋ยวให้มันเข้าถนนทางตรงก่อน เอียงก็เอียงนิดเดียวอะครับมันจะแบบว่าไม่ได้เอียงแบบไอ้นี่ นี่ถ้าเกียร์ธรรมดาไอ้ถ้าเกียร์แบบเกียร์ออโต้นะมันยังแบบว่ามือเดียวขับสบายๆนะพอมาเจอแบบนี้โอ้ <laughs> เกียร์ธรรมดาแล้วต้องมานั่งสับเกียร์อีกนะ โอเคครับตรงนี้ทางตรงแล้ว ผมไม่รู้ว่ารถมันเอียงไม่เอียงนะแบบว่าเอียงเอียงหมายความว่ากินซ้ายกินขวาไหมนะ แล้วก็มาขวางเราเราต้องการวิ่งตรงๆ ฮึบ โอเคครับตรงอยู่ พวงมาลัยตรง แต่ว่าเบ้าไอ้พวงมาลัยหลวมเห็นไหม หลวมนิดนึง อึ๊บ ใช้ได้ เดี๋ยวเราจะขับรถกลับไปแล้วก็เดี๋ยวจะใส่ ไอ้พวงมาลัยคืนลูกค้าเขานะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองสาวพวงมาลัยหมุนดูนะครับว่ามันจะเตะคืนไหมนะ ยากนะเนี่ย ขับรถเกียร์ธรรมดาไปถือกล้องไปมือนึงเนี่ย แล้วเราก็ชินนะชินออกเกียร์ชินออกเกียร์สองเลยครับแต่กระบะ จะดับหลายทีเนี่ย ตีเลี้ยวครับ โอเคพวงมาลัยตีคืนครับปกติใช้ได้ไปเรากลับไปที่ร้านกันครับ กลับครับ ถนนตรงนี้เขาเรียก แถวๆนี้น่าจะเรียกนาพร้าวนะข้างหน้าเนี่ยเขาเรียกหนองน้ำดำ เห็นเขาว่างั้นนะเมื่อก่อนมันเป็นหนองนะแล้วเขาก็ทำถนนตัดผ่านนะน้ำเลยท่วมบ่อย แต่เขาลอกคลองแล้วโอเคอยู่ขวามือนี่เป็นวัดจีนครับเนี่ยซอยวัดจีนตรงนี้ เป็นวัดจีน ข้างๆเนี่ยตรงนี้เขาเรียกซอยวัดจีนทะลุไปฝั่งนู้นได้นะครับ พอเจอโค้งข้างหน้านะครับเนี่ยไอ้โค้งตัว S เนี่ย หลุดโค้งตัว S มาก็เจอร้านผมแล้ว เห็นไหมครับเนี่ยเขาโค้งซ้ายกันตรงนี้อันตรายนะชอบจอดรอเลี้ยวกันเข้าหมู่บ้านศรีนครินทร์ตรงเนี้ยชนกันประจำ นะครับ นี่แล้วก็เข้าโค้งซ้ายแล้วก็โค้งขวาครับเป็นโค้งตัว S นะพอหลุดโค้งตัว S มาสังเกตขวามือเลยครับหน้าร้านผมเดี๋ยวนี้มีธงด้วยนะธงจักรยาน <laughs> มีไฟกระพริบกระพริบเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมีไฟกระพริบกระพริบซ้ายมือมีปั๊มเชลนะครับถ้าเลยปั๊มเชลแปลว่าเลยร้านผมแล้วนะถ้ามาจากทางศรีราชานะ นี่ร้านผมอยู่นี่ นะครับอ่ะ เรารอเลี้ยวขวาครับเข้าร้าน เราไปลองมาแล้วนะครับพวงมาลัยตรงอยู่นะอ่ะถอดน็อตออกมาก่อน เดี๋ยวก่อนถอดน็อตเดี๋ยวผมอัดน็อตตัวกลางก่อน ผมจำได้ว่ามิตซูเนี่ย แม่งยิ่งอัดยิ่งลงนะ ไม่ล็อกคอไปเลย อึ๊บล็อกแล้ว โอเค เห็นไหมพวงมาลัยมันตีลังกาอยู่เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมพวงมาลัยตีลังกาอยู่ เราอย่างที่ผมบอกถ้า mark มันตรงนะครับไม่ต้องซีเรียสเลยเราใส่ตาม mark แค่นั้นเองจบ เดี๋ยวเก็บสายด้านล่างก่อนสายมันโผล่มาไม่สวยนะครับ ถ้าเราอยากให้ปอกมันลงไปด้วย เราก็บากมัน บากปอกมันด้วยดีกว่า ผมอยากให้มันลงไปด้วยจะได้สวย ครีมตัดไปก่อนครับปึ๊บ ดูล็อกก่อน ตรงนี้อีกอันนึงตรงนี้ สามร่องก็พอแล้ว นี่ เห็นไหมบากปอกมันครับ นี่ ปอกมันก็จะครอบลงมาถึงนี่เลยนะเป็นไงสวยงาม ใส่พวงมาลัยครับเราดูพวงมาลัยก่อน เราไม่ใส่พวงมาลัยใส่แป้นแต่แป้นแต่ลงได้ไหมลองก่อน แป้นแต่ลงได้อย่างนี้ใส่ลงไปได้เลยครับไม่ต้องลองสังกะสีก็ได้ใส่สุดท้ายเลยครับ ไอ้แป้นแต่ใส่สุดท้ายได้เลย ผมก็ใส่น็อตลงไปก่อน แต่ผมว่านะ มันต้องไม่โดนแน่เลยอะ ห่วงอันนี้มันต้องไม่โดนแน่เลยอะ โอเค อันนี้เราไขลงเบื้องต้นนะแล้วเราก็ลองแต่ก่อน ดูซิว่าถึงไหม ไม่ดัง นะแต่ไม่ดังเพราะแต่มันไม่ถึง อ๋อเห็นไหมแต่มันไม่ถึงมีสองวิธีครับวิธีแรกก็คือเอาขาเนี่ยมันออกมา กลางมันออกมาแต่กลางออกมาแล้วมันยัดลงมายาก ไม่ดังไม่ดังไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา ตัดสายเส้นนี้นะแล้วเราก็ พันไว้กับหัวน็อต นี่ครับ ปอกยาวหน่อย ชึบ นะ ข้างหลังเนี่ย มันไอ้นี่บ่อย ตรงแป้นแต่เนี่ยมันไอ้นี่บ่อยมันชอบหมุนมาโดนกันบ่อยตรงเนี้ยเอาเทปแปะไว้หน่อยในแป้นแต่เนี่ยมันจะมีขา2อันนะครับดูดีๆนะ เนี่ยดูดีๆนะมันจะมีอันนึงอยู่ตรงกลางอันนึงอยู่ตรงริมตรงริมมันจะมีสัญลักษณ์สายกาวอยู่นะครับสัญลักษณ์กาวเลยเนี่ย ดูแล้วรู้เลยเห็นไหมครับเราทำงี้เสร็จแล้ว ใส่แป้นแต่ลงไปเอาให้ตรงข้างนะก่อนใส่ อันนี้เดี๋ยวผมจะคลายน็อตออกมาก่อนคลายน็อต2ตัวนี้ออกให้มันขยับได้ ผมขี้เกียจไขยาวแล้วเดี๋ยวผมไขก็ลงกับน็อตตัวอื่น อย่างนี้ นะ ปึ๊บ เขามีพื้นที่แล้ว เสร็จแล้วผมเอาน็อตตัวใหม่นะครับน็อตอีกตัวหนึ่งนะใส่ลงไปแล้วเดี๋ยวเราจะพันไอ้สายแต่เนี่ย ไอ้สายกาวเนี่ยไว้ก็หัวน็อตนะ ใส่หัวน็อตลงไปอย่างงี้ ไขหัวน็อตลงไปไขหัวน็อตตัวนี้ลงไปหน่อย ตัวบนเนี่ยผมไขน็อตตัวนี้ลงไปนะแล้วผมก็เอาเนี่ย สายไฟเนี่ยพัน แค่นี้ก็พอแล้วแค่นี้ก็อยู่จะไม่รู้จะอยู่ไงแล้วเนี่ย โอเคตอนนี้กดแต่ยังไงก็ดังแล้วไม่ต้องกดลงไปก็ดังแล้วเนี่ย นะแต่ว่าอย่างที่ผมบอกมิซูเนี่ยมันต้องไขกุญแจก่อน เรียบร้อยใช้ได้นะ เราก็ไขน็อตตัวที่เหลือครับไขลงมาให้หมดผมไขน็อตพอตึงทุกตัวแล้วนะครับเหมือนเดิมนี่ กดลงไปครับ นี่ผมไม่ได้อัดแน่นนะ ค่อยๆอัดทีละตัวผมกลัวหัวน็อตมันแตก โอเคแน่นแล้วแน่นแล้วเราก็ใส่แป้นแตะลงไปครับ เท่านี้เป็นอันเรียบร้อยครับเปลี่ยนพวงมาลัย Mitsubishi Lancer นะครับ น่าจะซีเดียแหละนะ หมุนพวงมาลัยคืนกัน ดับเครื่องอยู่อย่าไปหมุนมันเล่นนะครับเราโหนพวงมาลัยอ่ะ คือแบบครั้งสองครั้งอะไรอย่างเงี้ยนิดๆหน่อยๆได้แต่อย่าแบบ เดี๋ยวต้องสาวเดี๋ยวก็สาวมันจะทำให้ power ข้างล่างอ่ะมันหลวม มันพังอะไรก็ว่ากันไปนั่นแหละคือมันไม่ควรอ่ะนะเวลาเราจะสาวอยู่กับที่ก็สตาร์ทรถซะหน่อยแต่จริงๆเราไม่ควรสาวอยู่กับที่นะให้รถมันเลื่อนหน่อยก็ดี นะครับเรียบร้อยสงสัยตรงไหนนะครับทักถามได้นะครับช่างนัดร้านเรดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Nut Racing Channel นะครับทุกช่องทางนะเจอช่องทางไหน ฝากกดติดตามนิดนึงนะครับ ไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ลืมบอกเลยมีของมีขายนะจะคอพวงมาลัยทักเข้ามาถามได้ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ